สไปร์แรปเปอร์น้อย ช่วยพ่อขายข้าวโพดคั่ว จนมีเพลงฮิตระดับโลก ถือเป็นความสำเร็จและเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของเพลงไทย เมื่อสไปร์และเกรจีจีสองแรปเปอร์หนุ่มค่าย HYPE Train ได้ส่งเพลงทนขึ้นอันดับ 89 ที่ชาร์ต Billboard Global ของบรรดาเพลงทั่วโลก ยกเว้นสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เพลงไทยได้ติดชาร์ตเพลงดังกล่าวสำหรับสไปร์นั้นเป็นแรปเปอร์ที่อายุน้อยที่สุดมีชื่อจริงว่าสุภวัฒน์พวงสมบัติเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยสไปร์นั้นเริ่มเป็นที่รู้จักจากการที่ไปออกรายการ Super Ten ซีซั่น2ทางช่อง Workpoint เมื่อปี 2561 ซึ่งตอนนั้นเขาถูกเรียกว่าน้องสไปร์แรปเปอร์รองเท้าแตะอายุ 12 ปี ที่ได้โชว์ความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งและโชว์แรปให้กรรมการฟัง ซึ่งสไปร์บอกว่าเขามีปู่จ๋าลองไมค์เป็นไอดอล ส่วนด้านครอบครัวนั้น สไปร์เผยว่าแม่ทำงานเป็นพนักงานทั่วไปที่โรงพยาบาลบางปะกง และพ่อทำงานขับรถหัวลาก ส่งตามศูนย์ รายได้พอใช้แต่ไม่พอเก็บ เวลาว่างก็จะไปช่วยพ่อขายของ โดยขายข้าวโพดคั่วตามงานวัดตามตลาดนัด ซึ่งสไปร์บอกว่าที่ไปขายของตามงานวัดกับพ่อ พอจะได้ช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง และช่วยขายของอะไรได้บ้าง เมื่อถามว่าเหนื่อยไหมที่ได้ไปช่วยพ่อแม่ขายของ สไปร์บอกว่าพ่อกับแม่เหนื่อยกว่าตนเองเยอะ โตขึ้นมีความฝันว่าอยากจะมีงานดีๆทำ อยากให้พ่อแม่สบาย อยากเป็นนักแสดงเหมือนพี่เสนาหอย ที่ไม่หล่อแต่งานตรึม ในรายการซุปเปอร์เทนนั้น สไปร์ได้มาทำตามฝัน ขอเตียง2ชั้น เอาไปให้พ่อกับตัวเองนอน เพราะนอนที่พื้นที่บ้านน้ำท่วมบ่อย เวลาน้ำเข้ามาที่บ้านก็จะนอนไม่ได้ จะขึ้นไปนอนกับแม่กับน้องก็ไม่ได้ที่นอนเต็ม ทำให้ตนเองต้องนอนข้างล่างกับพ่อ เคยมีครั้งหนึ่งนอนอยู่โดนตะขาบกัดท้ายทอย เพราะว่าน้ำท่วม ซึ่งในรายการสไปร์ได้โชว์ความสามารถในการร้องเพลง และเล่นมุกชนะใจกรรมการ และได้เตียง2ชั้นมาครอบครอง หลังจากนั้นสไปร์ก็ได้สร้างชื่อเสียงอีกครั้ง ในรายการ Show Me the Money และสามารถคว้ารางวัลรองแชมป์มาครอบครองโดยวัยเพียง 15 ปี และหลังจากนั้นเขาก็ได้อยู่สังกัด Hype Train ของนีโน่จนกระทั่งซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงทนที่ร้องโดยสไปร์ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว